ถึงแม้จะเคยให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อกันมาหลายครั้งหลายครานะครับ แต่ก็ยังมีเหล่าคนดังที่ตอบคำถามแต่ละทีเนี่ยทำเอาคนฟังงงไปตามๆกันก็มี อาทิสองหนุ่มเซอร์อย่างไนต้าบาร์บี้และเป้อารักษ์ครับ
ผมก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะครับ ต้องตั้งใจฟังนิดนึงฮะไม่ใช่แค่เสียอย่างเดียวมันเป็นเรื่องของประโยคด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องมานานแล้วใช่ปะ
ใช่ครับผมคิดว่าแต่ว่าเวลาตอนนี้เวลาเล่นหนังเล่นละครผมคิดว่ามันดีขึ้นครับมันก็ต้องคิดนานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ไงบ้างที่บอกว่าคนแนวแต่พูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยฟังอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง ขอบคุณมาก
ครับโอเค
รู้สึกตัวเมื่อไหร่ว่าตัวเองแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ย
รู้สึกตัวมันทำ ครับ
ชอบมากแล้วมีประสบการณ์อะไรไหมคะที่แบบว่าฟังแล้วพูดไม่รู้เรื่อง
ครับมีประสบการณ์บางอย่างให้เกี่ยวกับเรื่องไม่ใช่บัตรบาปีบาบา
ขอบคุณมาก
<laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่านอกจากจะเซอร์และติดแล้วนะครับ ยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเรื่องการพูดอีกด้วย ส่วนนักแสดงฝ่ายหญิงคนที่มาวินที่สุดตอนนี้คงจะไม่พ้นสาวคนนี้ครับญาญ่านี่เอง
แต่จริงๆ ตอนที่หนูคิดในหัวหนู แล้วหนูคิดว่าหนูก็ตอบตามคำถามใช่ค่ะ แต่กลับมาฟังอีกทีแล้วก็อุ้ยใช่จริง ๆ ด้วย พูดไม่รู้เรื่องจริงๆ คือบางทีกว่าหนูจะเหมือนแปลให้มันเป็นภาษาไทย มันจะสลับกันแล้วศัพท์มันก็ไม่ถูกอะไรแบบเนี้ยค่ะญาญ่างงอ่ะ <laughs> เนี่ยค่ะหนูกำลังจะไปเรียน แบบฝึกหัดที่สอนให้เราพูดภาษาไทยอะค่ะ
น่ารักอย่างนี้นะครับก็มีแต่พี่ๆเอ็นดู ซึ่งถึงพวกเขาจะพูดไม่รู้เรื่องไปบ้าง แต่อย่างน้อยก็ตั้งใจทำงานเพื่อแฟนๆทุกคนแหละครับ